ลุกขึ้นปรบมือรัวๆให้กับชมพู่อารยาเอฮาเกต กับการเดินพรมแดงในงานเทศกาลหนังเมืองคาน Cannes Film Festival ครั้งที่ 78 ณ เมืองคานประเทศฝรั่งเศส ต้องบอกเลยว่าตลอด 5 วันที่ผ่านมาสร้างความตื่นตา และความตื่นเต้นให้กับแฟนๆจำนวนมาก เพราะแต่ละคนต่างก็รอชมว่าในแต่ละวันแม่ชมจะมาในลุคไหน และสวยฟาดมากแค่ไหน และลุคที่ 5 ซึ่งเป็นลุคสุดท้าย และการเดินพรมแดงวันสุดท้ายของแม่ชมในปีนี้หลายคนต่างก็รอลุ้นกันว่าลุคสุดท้ายบนพรมแดงเมืองคานจะสวยแบบจึ้งจิตจึ้งใจมากแค่ไหน แม่ชมได้ไปร่วมพรมแดงในเทศกาลหนังเมืองคานปี 2025 ในฐานะของ Friend of Espresso มาในลุคสวยเฉียบของเทแมราฟคอลเลกชัน Haute Couture Spring Summer 2025 ชุดเดรสผ้าซาตินสีขาว ที่มีโบขนาดยักษ์ย้ายประดับด้วยดอกไม้คริสตัลกลางอกพร้อมเทคนิคการสร้าง volume และจับ drape เผยเรือนร่างที่ให้ทั้งความงามสง่าชวนน่าหลงใหล มาพร้อมเมคอัพลุคโดย OL Paris และเครื่องประดับ high jewelry จากเบลเชรอนที่ช่วยเสริมความเปล่งประกายในทุกมุมมอง และทันทีที่ชมพู่ปรากฏตัวบนพรมแดงในงานเทศกาลหนังเมืองคานก็เรียกเสียงแฟลชเสียงชัตเตอร์ จากช่างภาพชั้นนำจำนวนมาก เรียกว่าเป็นการปิดจ็อบแบบสวยๆ ของชมพู่อารยาบนพรมแดงงานเทศกาลหนังเมืองคาน Cannes Film Festival ครั้งที่ 78 ได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว